วันนี้นะครับผมจะมาสอน เอ่อคีย์ลัดการใช้ Excel เบื้องต้นนะครับ การสร้างตารางนะครับ กด Ctrl แล้วก็ T แล้วก็คัดลอกข้อความลงด้านล่างนะครับ กด Ctrl แล้วก็ D แล้วก็คัดลอกข้อความไปทางด้านขวา กด Ctrl R การทำตัวหนานะครับ กด Ctrl แล้วก็ B การทำเป็นตัวเอียง กด Ctrl แล้วก็ I ขีดเส้นใต้นะครับ กด Ctrl แล้วก็ U แล้วก็ถ้าจะขีดค่านะครับ กด Ctrl แล้วก็เลขห้า แล้วก็ก็จะเข้าสู่หน้าไฟล์รวมก็คือกด Ctrl แล้วก็ เลขหนึ่ง แต่ถ้าจะเอาขีดค่าออก ก็คือกด Ctrl ห้าซ้ำลงไป แต่ก็จะเอาขีดเส้นใต้ออกกด Ctrl U ถ้าจะให้เป็นตัวอักษรแบบปกติก็กด Ctrl I ถ้าตัวหนาออกก็กด Ctrl U ครับ ให้กด Ctrl V ครับ แล้วก็การพิมพ์รูปแบบวันที่ กด Ctrl Shift แล้วก็ Sharp ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบเวลากด Ctrl กด Shift กด S ถ้าเกิดจะทำเป็นรูปแบบของค่าเงินนะครับ กด Ctrl กด Shift กด H ดอลลาร์ ถ้าจะเกิดเปลี่ยนเป็นรูปแบบเปอร์เซ็นต์ก็กด Ctrl Shift แล้วก็เปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบของตัวเลขธรรมดาคือกด Ctrl Shift แล้วก็เครื่องหมายตกใจ ถ้าเกิดอยากจะย้อนกลับก่อนหน้านี้ก็กด Ctrl Z ไปข้างหน้าก็กด Ctrl Y ครับ แล้วก็ถ้าจะเปิดหน้าไฟล์คือ Ctrl O แต่ถ้าจะเปิด ถ้าจะเซฟกด Ctrl S เปิดไฟล์ใหม่นะครับ กด Ctrl แล้วก็ N ถ้าเกิดจะปิดไฟล์ใหม่ก็กด Alternate เอฟ สี่ เอ่อสำหรับคีย์ลัดวันนี้สอน สิบห้า ตัวนะครับ โดยข้อมูลที่ผมนำมาประกอบการสอนหาสูตร เป็นข้อมูลของโทรศัพท์ยี่ห้อ Apple ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยหาสูตร ห้า ตัวดังนี้นะครับ ตัวที่หนึ่ง สูตร Average ตัวที่สอง สูตร Count ตัวที่สาม สูตร เอช ที ดี ตัวที่สี่ สูตร Max ตัวที่ห้า สูตร Min ครับ โดยเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ก็คือคือสูตร Average นะครับ โดยการหาค่านะครับ พิมพ์เท่ากับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า average นะครับ A V E R A G E ตามด้วยวงเล็บเปิดครับ และผมก็เลื่อนขึ้นมานะครับ โดยตัวที่ผมจะเอาเป็นตัวแรกก็คือ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ อยู่แถวที่สาม คอลัมน์ E นะครับ กดลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กดชิปค้างนะครับ แล้วก็กดลากลงมาจนถึงตัวสุดท้ายก็คือ iPhone แปด นะครับ อยู่แถวที่ สิบหก คอลัมน์ E ครับ ตามด้วยวงเล็บปิด แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งครับ และสูตร Average ก็จะออกมานะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือการหาสูตรเขานะครับ หรือค่าเขานะครับ พิมพ์เท่ากับตามด้วยคำว่าเขา C O U N T วงเล็บปิด แล้วก็เลื่อนขึ้นมาตัวเลขนะครับ กดหนึ่งครั้ง กดชิปค้างไว้ แล้วก็กดลากลงมาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ตามด้วยวงเล็บปิด กด Enter หนึ่งครั้ง แล้วก็จะได้ค่าเขามานะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็คือการหาค่า เอช ที ดี นะครับ เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์เท่ากับแล้วก็พิมพ์ H T D E V โดยตัวนี้ผมจะใช้เป็น .x นะครับ ตามด้วยวงเล็บเปิดครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ เลื่อนขึ้นมากดตัวแรก ก็คือ iPhone สิบสอง Pro Max อยู่แถวที่ สาม คอลัมน์ E นะครับ กดหนึ่งครั้ง กดชิปค้างไว้ แล้วก็กดลากลงมาถึงตัวสุดท้ายก็คือ iPhone แปด แถวที่ สิบหก นะครับ ตามด้วยวงเล็บปิด แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งครับ ตัวต่อมานะครับ คือการหาค่า max นะครับ เท่า เท่ากับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า max m e x แล้วก็ตามด้วยวงเล็บเปิด เลื่อนขึ้นไปนะครับ กดตัวเลขเหมือนเดิมครับ กดชิปค้างไว้ แล้วก็ลากลงมาถึงตัวสุดท้ายครับ ตามด้วยวงเล็บปิด แล้วก็กด Enter ครับ ค่า max ก็จะออกมาแล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับ คือค่า min เท่ากับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า min ครับ วงเล็บเปิด แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ เลื่อนขึ้นไป กดตัวแรก กดชิปค้างไว้ แล้วก็ลากลงมาถึงตัวสุดท้ายครับ แล้วก็กดวงเล็บปิด แล้วก็กด Enter ครับ จะได้ค่า min นะครับ ถ้าเกิดว่าผมทำเร็วไปหรือว่ายังไม่ชัดยังไง ผมจะทวนให้อีกหนึ่งรอบนะครับ เริ่มจากค่า average นะครับ พิมพ์เท่ากับแล้วก็คำว่า average แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ กดตัวเลขเลยนะครับ อยู่ที่แถวที่ สาม คอลัมน์ E กดหนึ่งครั้ง กดชิปค้างไว้ แล้วก็ลากลงมาถึงตัวสุดท้ายนะครับ คือแถวที่ สิบหก คอลัมน์ E ตามด้วยวงเล็บปิด แล้วก็กด Enter ครับ เอ่อ แบบนี้ที่ว่าที่มันขึ้น error นะครับ เป็นเพราะว่าผมกดเลื่อนเลยมาหนึ่งช่องนะครับ ก็คือมาเป็นแถวที่ สิบเจ็ด คอลัมน์ E นะครับ มันเลย error นะครับ พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ เท่ากับแล้วก็เข้ามา average แล้วก็เลื่อนขึ้นมาตัวแรกกดชิปค้างไว้แล้วก็กดลากลงมาถึงตัวสุดท้าย ตามด้วยวงเล็บปิด แล้วก็ Enter ครับ ค่า average ก็ออกมาครับ ส่วนค่าอื่นๆนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เท่ากับแล้วก็พิมพ์สูตรลงไป อย่าลืมนะครับที่สำคัญเลยต้องกดชิปค้างไว้ด้วยแล้วก็ลากลงมา ตามด้วยวงเล็บปิด แล้วก็ Enter ครับ ตัวต่อมานะครับ ค่า max นะครับ กดเท่ากับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า max วงเล็บเปิด แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวต่อมานะครับคือค่า min นะครับ เท่ากับแล้วก็พิมพ์คำว่า min ตามด้วยวงเล็บเปิด แล้วก็เลื่อนขึ้นมาตัวเลขนะครับ แล้วก็ที่สำคัญย้ำอีกรอบนึงนะครับ ก็คือต้องกดชิปค้างไว้ด้วย แล้วก็ลากลงมา ถึงตัวสุดท้ายที่เราต้องการ แล้วก็กดวงเล็บปิด แล้วก็กด enter หนึ่งครั้งครับ วันนี้ผมขอจบการสอนการใช้สูตร Excel นะครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ